สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจินดามาตอบคอมเมนต์เพื่อนนะคะ โดยการร้องเพลง เป็นเสียงเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ คุณพ่อเจ้าค่ะ เรามาสร้างบุญกันเถิด ดับขันไปเกิด เบื้องบนชั้นสวงสวรรค์ คุณแม่เจ้าค่ะ เรามาสร้างบุญร่วมกัน ดับขันถึงวันจะขึ้นสวรรค์วิมานทอง เราจงมาเป็นตัวอย่างที่ดี สร้างคุณความดี พาลูกหลานญาติพี่น้อง ปกป้องรักษาแผ่นดินไทย ถิ่นแหลมทอง พาลูกหลานพี่น้องสร้างคุณความดีตอบแทนแผ่นดิน โอ้ ลูกหลานพี่น้องจงมา ช่วยกันรักษาพุทธศาสนาไม่ใครยามหมิ่น จิตมั่นศรัทธาบูรณะวัดวาทั่วแคว้นแผ่นดิน รักษาใหญ่ใครยามหมิ่นพุทธศาสนาเป็นสมบัติชาติไทย บุญความดีทุกคนจงทำ ลูกหลานพี่น้องจงจำรักษาชาติศาสกษัตริย์เอาไว้ ช่วยกันเนรมิต สร้างสรรค์แผ่นดินทองพื้นดินไทย ให้เป็นแดนศิวิไลควานทองไทยอยู่อย่างร่มเย็น คุณพ่อเจ้าค่ะ เรามาสร้างบุญกันเถิด ดับขันไปเกิด เบื้องบนชั้นสวงสวรรค์ คุณแม่เจ้าค่ะ เรามาสร้างบุญร่วมกัน ดับขันถึงวันจะขึ้นสวรรค์วิมานทอง ชาติศาสนาวีรกษัตรา ลูกหลานไทยจงมารักษาสมบัติของชาติให้เห็น กตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินนั้นจำเป็นฟ้ามีตาทรงเห็นประทานพรชัยให้ลูกหลานไทยทุกทุกคน ครูจินดาจะพูดถึงสังฆทาน สิบสอง ราศีค่ะ มีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ ข้าว พริก เกลือ น้ำตาลทราย และน้ำค่ะ ข้าว พริก เกลือ น้ำตาลทราย และน้ำค่ะ